สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ นี่เราก็ได้มาอยู่กับแม่ป๊อปนะคะ แล้วก็น้องปีใหม่อ๋อน้องปัมมี่สวัสดีค่ะ ก็จะมีกล่องข้างหน้านะคะ เป็นกล่องของคุณกาก้านะคะ FC จากกาฬสินธุ์นะคะ ส่งมันแก้วมาให้2ลังนะคะ
มาลงแล้ว
แล้วก็แบ่งมาให้กับแม่ป๊อปนะคะ ช้างคลอดใหม่1ลังนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้กับพังพรทิพย์1ลังนะคะ เอ้ยล้มตัวนอนแล้วล้มตัวนอนแล้ว เพื่อบำรุงน้ำนมนะคะ มันแก้ว มีแต่หัวลูกใหญ่ๆเลยนะคะนี่
เปิดดูกัน
อ่ะเปิดดูอ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ป๊อปกินนะคะนี่
ขึ้นโชว์เลยเหรอต้องล้างด้วย
โอ้กินโชว์เลยเดี๋ยวค่อยล้างลูกเดี๋ยวค่อยไปล้าง วันนี้ได้กินมันแก้วนะคะ
ยังไม่สวัสดี
วันนี้บำรุงน้ำนม โอ้ยน้องแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะ โอ้โอ้ยยืนหลับแน่นอนเลยนี่ยืนหลับยืนหลับยืนหลับ
โอ้โอ้น้องสาวตาคงเป็นยายมันจะล้มตัวลงนอน
ยืนหลับเดี๋ยวสุบสงบลงอีก
สาวตาคมเป็น
ตอนนี้น้องยังเด็กนะคะ ยังเด็กยังกินอะไรไม่ได้นะคะ กล้วยก็ยังกินไม่ได้นะคะ กินนมแม่ได้อย่างเดียวโอ้นมเยอะน้ำนมเยอะนะคะนี่เดี๋ยวอีกหน่อยให้น้องปั๊มมี่ไปล้างมันแก้วให้พ่อป้อน
ล้างเลยเหรอ
ล้างเลยลูกเปิดน้ำล้าง
เดี๋ยวหนูไปล้างเนี่ยทางคนที่มาหน่อยทีมงานคนดีมานี่หน่อย
เดี๋ยวสิไปล้างมันแก้วไป
นี่คือ
เดี๋ยวเด็กๆไปล้างมันแก้วก่อนนะคะนี่ <laughs> กินใบโอ้ยกินได้แล้วบนนั้นฮะ น้องแก้มบุ๋มล้างมาแล้วนะคะมันแก้วดูน้องปั๊มมี่ด้วย
เอาไปดิสวยเลยป๊อบ
โอ้น้องป๊อปสวัสดีค่ะ
ป๊อบเอ้ยแหม
โอ้เดี๋ยว
ป๊อบ
มันแก้วจากคุณกาก้านะคะ FC กาฬสินธุ์นะคะส่งมาให้เราก็
นี่แม่ ว่านี่
ส่งมอบต่อกับแม่พลอยนะเอ้ยแม่น้องป๊อปนะคะแม่ป๊อป
โอ้ ตอนยุ่งไม่เลย ฮะ กินนมวันหนึ่งกี่ครั้ง หลายครั้งอยู่ครับ ถ้าเขาหิวก็จะลุกขึ้นกินเองนะครับ
โอ้
โอ้
ขอใหญ่เลย
เอ้ยยืดเลยยุ่งไหมวัดเลยมาในวัดในบุญลงเลยคือ
ขอยังยืดออกก่อนนะคะยังยืด
ยืดเลย
สวัสดีค่ะดูนั่น
ครับ ยี่ โอ้ยสวยยืดใจจะได้ยิงโอ้ย อาจารย์ยิงได้ไหม
อามิ นี่
โอ้ยสวยสวยละ
ก็ ขอบพระคุณนะคะที่
โอ้
FC กาฬสินธุ์ส่งมันแก้วมาทันกับแม่น้องป๊อปแม่ป๊อปคลอดพอดีเลยนะคะนี่เราแบ่งมาให้ก็ต้องขอให้ท่านมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะโอ้ร้องร้องร้อง
เดี๋ยวมาเรื่องยามเลย
ร่ำรวยเงินทอง
โอ้
ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ FC จากกาฬสินธุ์นะคะ
ยามก่อนนะยามไม่ลูกน้องก็อย่างนี้เลย
โอ้ยน้องร้องน้องร้องลูกร้องนะคะดู
เออ
ลูกร้องลูกร้องโอ้แม่หวงแม่หวงมาก โอ้
ป๊อป ตอนยามมาแก้มาบอกหน่อยเนาะ
แกะยืดออกนะคะมีดที่ควันถือ
ตอนยามดิ
โอ้ ลูกร้องไม่ได้โอ้โยน นี่คุณตาลุนอยู่ข้างหลังนะคะ เสื้อชมพู
ป๊อป ยี่ เดี๋ยวไว้
ไอ้ตัวขึ้น
โอ้โห มันจะไม่ไกลปลาเป็ดด้วย เดินมาแล้ว
นี่ น้องกินนมแล้วนะคะดู
เอา โอ้ชื่อ
ลูกอยากกินนมร้องไห้ใหญ่เลย
โอ้ชื่อโอ้ชื่อ ยี่ไม่เนาะอีมีเนี่ย วันหน้าวัดเนี่ย
โอ้โหดูท่ากินนมกินขาดเลย ดูท่าดูดนมกินขาดเลยนะคะดู แม่ตีงวง หนูกินยังไม่อิ่มไม่ให้ขออีกนิดนึง ยกขาหน้าขึ้นฮึบ ฮึบ
โอ้จื้อป้าเว้ย
เหยียบโซ่เลย
เออฟ้านม
เออ ได้กินมันแก้วกับแม่อีกต่างหาก
ป๊อบป๊อบดูวัวจื้อป๊อบ ป๊อบ เรื่อยๆได้ไหม
เออ พอแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มหรือยังนี่ โอ้ย กิน รอบทิศรอบทางเลยนะคะ นี่น้องป๊อบไม่นิ่งเลย ดูยกขาข้างหนึ่ง <laughs> กินขาเลยถ้ากินนม
เดี๋ยวใจบนนี้
ไอ้ทำไมตัวนี้ ขึ้นมาใกล้ๆ
โมกมานี่วะ อ๋ออ๋ออ๋อ
กินต่อนะคะ ยังไม่หมด โอ้ขอบพระคุณมากๆนะคะ FC กาฬสินธุ์ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ เราก็แบ่งปันมาให้แม่ ป๊อบหนึ่งลัง
อ๋อ เออโอ้ย วีว่าวันมิดวันวันวันเรือนี่วัน วันหน้าเนี่ยเนาะ เนี่ยไอ้เนาะ ว่าโยนเลยเนาะ
ดู ขาหน้ายกขาหนึ่งนะคะถ้ากินนม
แม่ไอ้สมาตัวในกูนายกัดใจ
ตอนนี้น้องยังเล็กอยู่นะคะเพิ่งได้
ลื้อเลยแม่
ยังไม่ถึง2 วันนะคะนี่วันกว่า
ไปต่อพ่อมโยงจอจ้าหน่อยก็ไม่นี่นอนเอง
น้องยังกินอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากนมแม่อย่างเดียว
อ๋อ
เอาไปล้างอีกไหมแม่
เดี๋ยวเอาไว้ให้เจ้าของเขาป้อนด้วยลูก
เหลือ5 พวง
นี่ควานออสหลงรักลูกช้างแล้วนะคะ
เขาเอามาให้
โอ้หันหน้าสวยๆมาหากล้องทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะดู
ป๊อปตาเหลือกเอ้ย เออป๊อปตาเหลือก ตาเหลือก
กินต่อนะคะ กินต่อกินให้หมดเลยนะคะ นี่หนึ่งลัง แม่กินลูกก็ยืนหลับ โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะดู
บอลแอร์เลยเกลืองเลยอ่ะพดคุณแอร์เกลืองเลยสวย
ไป ไปบื้นไป
ฮะ
คือไอ้เขาเล่งเล่งบื้นไป
เฮ้ยมูจิออนเลย
ออนลานอาลินนอแม่เนาะ ไอ้ออนลานนอแม่ออนอะไรล่ะ ลายจอจอโอเค กูเนี่ยก็
คนได้คน ตาทำไมทำฟอง
โอ้อร่อยเลยแม่วันนี้ลูกก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ดูโอ้ล้มตัวลงนอนแล้ว นี่โอ้ไม่ไหวแล้วลงนอนดีกว่า แม่ห่วงลูกนะคะ ดู มือนี่ค่อย ประคบประงมลูกตลอดเลยนะคะ
กินง่ายป้อนใส่ข้าวป้อนใส่กล้วยป้อนใส่ข้าว นอนเจียงจ้ามันกล้วยจ้า
หลายพวงเลยนะคะนี่น้องป๊อป ค่ะก็ต้องขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้กับแม่ป๊อปแล้วก็น้องปีใหม่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้เอาความน่ารักของแม่กับลูกมาฝากนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ